อัดยังโอเคนะครับก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเพลงมาดิ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค โอเค นี่ครับแอปที่ผมใช้ถ่ายทอดสดนะครับนี่ นะครับโอเค เราก็กดเข้าไปในนี้เลยนะครับ ก็ให้เลือกครับมันมี3อันครับ ให้พิมพ์ไปใน YouTube นะครับก็ นี่ครับ โอเคแล้วพิมพ์ไปว่านี่ครับ บางตัวก็ไม่มีครับและไม่รับรองนะครับผม เนี่ยบางตัวก็ไม่รับรองก็เปิดเข้าไปครับ เลือกทาง YouTube นะครับโอเคก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับอย่างเช่น test อะไรก็ได้หรือ LIVE เหมือนผมนะครับโอเคไรแล้วก็กดพิมพ์อะไรก็ได้ กดไลค์อะไรก็ได้นะครับเวลานะครับ ให้เรามาปรับตรงนี้อีกทีครับนี่ เห็นว่านี่นะครับ จากนั้นนะครับก่อนแรกนะครับผม โอเคให้เราล็อกเอาท์ก่อนนะครับ กดตรงนี้ครับบัญชีผมนะครับไม่มีใครรู้รหัสหรอก ก็ตรงนี้ครับก็ใส่แบบว่า ไลค์ แชร์ ซับตะไคร้ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเรามันกลายแบบเป็นทีแรกเป็นสดใช่ไหมครับ เราต้องรอนานอยู่นะครับก่อนที่มันแบบจะเป็นแบบปกติแบบว่า เป็นนาทีครับไม่แบบสดหายอะไรพวกนี้ครับโอเคแล้วก็ไปกดที่คลิปแล้วก็แก้ไขก็ได้ครับ แล้วก็นี่คือส่วนด้านบนก็คือส่วนตั้งค่านะครับนี่ นะครับเราสามารถตั้งค่ากำ เราสามารถตั้งค่าได้ครับแล้วผมก็ปรับใหม่มาตรงนี้ครับเสียงรบกวนขออภัยครับ เดี๋ยวไปล้างจานแล้วฮะ นี่ครับผมมาปรับตรงนี้แบบโคตรชัดนะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะฮะแล้วก็กด craft event ก็กดนี่อีกทีครับ มัน error ครับเนื่อง แล้วเราก็กด start นี่เลยครับ ถ้ากดมันจะ error โอเคครับก็วันนี้ ผมจะไปสอน วิธี นี่ channel ผมยังเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแบบให้มันกลายแบบเปลี่ยนชื่อได้ครับ โลกของฉันนี่ครับก็กดมาตรงนี้ก็แก้ไขครับ นี่ผมเปลี่ยนเป็นแล้วครับ ย้อนหลังนะครับ แล้วก็ลดชื่อลงด้วยย้อนหลังนะครับ ไลฟ์ย้อนหลังนะฮะ ที่ผมเล่นกับนัทนั่นเองนะครับ โอเค ก็วันนี้ครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ครับ หวังว่าคุณอาจจะได้ประโยชน์นะครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย